NaKaMa.
วี
อะไรอ่ะกาแล็กติก
ติกอาร์มอรี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอเทมเหมือนกันไอเทมเหมือนกันใช่ใช่
อ๋อไอเทมซ้ำกันใช่ไหม
แต่ดาบอ่ะคือที่สุดดาบคือที่สุด
ได้อยู่แล้ว ปึ๊บ
นี่
ไม่ได้เอาได้ด้วยเหรอทำไมผมไม่เคยแย่งได้เลยวะเวลาแบบเวลามีคนแย่งกันสองสามคนคอมผมกากเหรอวะ
ได้ได้ ผมเอี้ยว ต้องขึ้น diamond ก่อนถึงจะทำได้นะครับ
โอ้ยพี่ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วลงมาแล้วด้วย
นั่นนะไม่นับดิวะ อะไรอะ
ตัน
ตันเวลโอ้โห
โอ้โห น่าเล่นแทงมากเลยว่ะ แต่จริงๆไอเทมมาอย่างงี้ก็เล่นจริงๆเล่นอะไรก็ได้นะแต่แค่ว่าสองไอเทมเนี้ยทิ้งให้แทงแค่นั้นจบ
เออไม่ได้แคสไงไม่ได้แคสมาสเตอร์ผมรอดูอยู่ผมว่าอันนี้เบส
เบส
เร็วซื้อเร็วน็อกเทิร์น
ซื้อตัวอะไร
น็อกเทิร์นไง
เล่นอะไร
ไม่ได้แคสมาสเตอร์
โอเคโอเค
<laughs>
อันนี้ก็ให้นาปะ
เออให้หนาต้นเกมก็อาจจะให้แบบตัวอีลาวไปก่อนแล้วค่อยขายอีลาวหาปะ
แล้วขายอีลาวทำไมวะเราเล่นไม่ใช่เลย
อีลาวมันต้องใช้ <laughs> ผมรอพี่ทักตั้งนานแล้วพี่พี่ทักสักที
<laughs> เล่นไอ้นี่ได้ไหมบาร์เตอร์สี่บอลเลอร์สี่อ่ะได้ไหม
ตอนเลิกสิ ไม่ได้
บอลเลอร์บาร์ปกติอ่ะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ขอปกติได้ไหม
เราต้องเล่นคอมใหม่ดีคอมเก่าคนดูเขาเบื่อแล้ว
โอเคโอเค
น้องเทิร์นสองดาวเอาเราต้องใช้แบกก่อนไงต้นเกมจะได้ไม่แพ้เยอะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้พวกตัวสองบาทผสมอะแล้วขายได้ตังค์เท่าเดิมเลยนะ
เท่าเดิมคืออะไรวะ
ก็ปกติไอ้อย่างตัวหนึ่งบาทผสมอะขายได้สามบาทใช่ไหม
อ่ะฮะ
อย่างเมื่อก่อนสองบาทผสมกันอะสองบาทสามตัวคือหกหกบาทถูกปะ
ใช่
แต่ขายมันได้ห้าบาทแต่ปัจจุบันอะมันไม่ขาดทุนแล้ว
คือได้หกบาท
ใช่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เอองั้นโอเค นี่ไงอีลาวสองดาวแล้วเนี่ย
ฮะสองดาวเลยเหรอ
<laughs> แต่เทมยังไม่เบนนะที่ผมดู
นี่ไงไอเทมก็ฝากนี่ไว้ ฮ่า
เออว่ะ
เอาเป็นใครแบกเอาเป็นจิงแบกแทนไหม
ไม่คือไอเทมมันก็ใส่ทิ้งได้ในเว็บอะในเว็บเขาก็ให้ใส่ทิ้งด้วย
ในเว็บอีกแล้วเหรอ
ในเว็บเลย นี่เขาเฉาอะ
ใครชนะเนี่ย เมื่อไหร่ตายอ่ะ
ผมว่าผมว่าเขาชนะ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีซีซี ตีช้าดิใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยไม่มันไอ้นี่ด้วยไงมันได้โล่เมื่อกี้มันเกาะ
วันวีทรีแบบดู ว่าเป็นมาไฟแล้วมันกระจอกไงไม่รู้ไฟมันต้องเป็นอะไรนะบับเบิลเวสอะเป็นแอลนิกสปาแล้วกระจอกเกิน
ใช่ ไอ้นี่ก็ได้ไททันรีโซฟก็ได้เพราะว่ามาไฟมัน damage ไม่ได้หนักอยู่แล้วอะ
มีมันมี damage เหรอ
เรียกว่าไม่มีเดี๋ยว
ไม่มี damage
เซฟลงชนะละตอนนี้
เว้นแต่คอกมอยไม่เจอเลยนะ
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
โอ้เนี่ยลงไม่ได้หรอกเราเจอที่โลดูดิเขาลงไปเอาเทมเหรอคนเนี้ยไม่น่าใช่น่าจะลง
หลุดดิลงไปเอาไอเทมบ้าอะไรเหลือตัวเดียวลงอยู่ตัวเดียวแต่ขอแค่ข้างบนไม่แพ้ก็โอเครีเคิร์ฟน้ำตารีเคิร์ฟน้ำตารีเคิร์ฟน้ำตา
ไอเทมไม่ได้มาส่งคอกเมาเลยนะเราขึ้นไปนู่นเลยว่ะเว้น
มาตรงแบบ โอ้แล้วรีเคิร์ฟกับน้ำตามีอย่างละอัน
เราออกรอบที่สามเลยมี recurve หนึ่งน้ำตาหนึ่งแต่เราออกรอบสามเลยนะอุ้ยเหลือว่ะ
รีเคิร์ฟ เฮ้ยได้น้ำตาว่ะ
ปึ๊บคอกเมาอุ้ย
อุ้ยโอ้โห
แคสซิโอเปีย ยิงแคสซิโอเปียใส่ไอเทมเนี้ยเบสกว่ามาไพเยอะแยะเลย
ขายมาไฟเลย
<laughs> แล้วไงแล้วก็ได้บัตเตอร์แคสสามไงล่ะเพื่ออะไรวะ
เห็นมีประโยชน์เลย
เฮ้ยทำไม เขาให้ตัวเนี้ย
คุณคุณนะ ทำไมเขาคุณคุณอ่ะ
อีลาวี skill damage เท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้าเหรอเบาๆ
เขาแพ้มอไฟเหรอ
ขโมยเกาะด้วยว่ะมันบอกขโมยเกาะด้วยว่ะดูดิเราอี slam tentacle ไปด้านหน้า
เออ
แล้วก็ขโมย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเกาะและต้านเวท มันออกแบบ unit ใหม่ๆดีว่ะทำไมไม่ออกแบบพอไพ่ให้มันดีๆหน่อยวะ
นั่นแหละดิ
มีฮีโร่งง
ขอขอแบบ unstoppable force ได้ไหม
ๆอันนั้นต้องสี่บาทแล้วล่ะ ถ้าขนาดนั้น
คือยืนยืนรวมๆกันนี่คือแบบ easy อะ
เดี๋ยวนี้อินฟิลยืนหน้ามันก็กระโดดปะ
ลอง
โดดโดดโดด
ผมว่าโดดนะ
มันปรับมาใหม่แล้วมันบอกว่าระยะโจมตีเท่าไหร่กระโดดนะเห็นนะ
เนี่ย
คือยืนไหนก็ได้ ยืนไหนแม่งกระโดดอ่ะ เพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีปัญหาออกออกลาพิษอ่ะ
ก็ที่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 พี่บอกผมไงที่ผมเคยเล่นชาโคแล้วค่ะ
เออ คือลาพิษอ่ะ
แม่งโดด
อันใหม่มันมันตีสองเท่าไง
ให้ไม่โดดดีกว่า
แล้วพอยืนยืนหลังสุดอ่ะ มันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ มันไม่โดดอ่ะ
พี่ดาวพี่สองดาวยังวะ
เบอร์โค้ดมาคอกเมายังไม่เจอเลยเว้น
ยังนี่หว่า
ขอดูที่อื่น
เหมือนจะมีคนเล่นซ้ำนะเหมือนผมเห็นไอเทพไม่เบสเลยอะ
รีเคิร์ฟหน่อยเด็คือไอเทมคือแบบเบี้ยวไปแบบ auto attack ล้วนเลยอะ
ผมว่าพี่ต้องอาจจะต้องให้จิงแบกเอ้ยแต่หยิบไอ้นี่ได้อยู่นะต่อไปเชนเบสได้เลดบัฟอยู่นะของเมาใส่ไว้แคสสี่กันใช่ไหมครับได้ปะจะโกงปะแต่ต้นเกมน่าจะโกงปะไม่ได้แคสโกงปะวะ
มันดูทำอะไรไม่ค่อยได้ ฮิวแค่ร้อยห้าสิบเอง
จริงต้องเพิ่มแล้วยูแปดร้อย
แปดร้อยหน่วย ที่ไม่ทันเหรอ
ลืมคิดไม่ทัน
<laughs>
เฮ้ยคนนี้เขามีไอ้นี่สองอันเลยอะ
ถ้าจะเปลี่ยนนี่ตีตีกี่ช่องนะมันดูใกล้ๆวะ
เอานี่สตาร์ ดูโผล่เหรอคุณเปิดโผล่เหรอ
อ๋อตีสองช่องเอง
ต้องเอาไปยืนข้างหน้าละ
คน nerf แคโซเปียชัดๆตีสองช่อง
ชนะอยู่นะ
ฉีดมัน
แพ้แพ้เฉาปะเนี่ย
ฉีด แพ้ดิชาวสองดาว
อืมที่โกงอ่ะเฉา
เอื้อ
ไอเทมเบสด้วยเฉาสองอันเนี้ย
ไหนเขาเมา ต้องเล่นอยู่ใช่ไหม ยังต้องไปอยู่ใช่ไหม
แล้วแต่แล้ว <laughs> ถ้ามันได้มาขนาดเนี้ย
อุ้ย
โหนามาแล้วอ่ะผมว่าพี่หาจิงแล้วก็ไม่ต้องเล่นละเขาเมาอ่ะ
<laughs>
เอาจิงแบกเลยอะ
เห็นด้วย
เนี่ยไอเทมไอเทมฟอร์จิงอ่ะ
เพราะว่า เออไอเทมมันมันมันเบนเบี่ยนเบียงไปทางจริงมากเลย
อืม
เนี่ยจิงจิงเดดเบดเนี่ย จิงบัตเติร์ดยังได้เลย จิงไออีเนี่ย
จิงบัตเตอร์จิงไออีอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวหา จีเอ
เยอะจัด
ให้จิงดีกว่านะกันนะ
เออ แล้วพี่ก็เปลี่ยนเขามองออกเลยไม่ต้องใช้แล้วเล่นบอลเลอร์บาร์ธรรมดาไป
เอามาแล้วมาแล้ว
แต่มันมาแต่ไอเทมมันก็ไม่เบสอยู่ดีอ่ะ
ก็ไปเล่นเอ่อบลัสเตอร์สี่ปกติไง
ก็เอามาเล่นเออแต่ว่าให้จิงแบกเนี่ยบัตเตอร์สี่
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ครบสี่แล้วเนี่ย
ไม่ได้แค่สี่บัตบัตเตอร์สี่อ่ะสองจิตสองใจเหรอ
เอ้า
ไม่ทันเลย
จะลง ไม่เบอร์นี่อ้าวอ๋อเราเจอคนหลุดว่ะ ไม่ได้เน้นอยู่แล้วไง ถ้าเกิดเล่นถ้าถ้าจิงแบกอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเล่นบอร์เดอร์บาร์ไงเอ้ยไม่จำเป็นต้องเล่นแบทเทิลแคสไง
เออ เออแต่แคสแล้วก็ต้องหามอไฟอีกรอบนึง
เอา เอาอะไรให้จิงอะหาทำไมมอไฟบัตเตอร์บอลเลอร์มีกี่คนวะ
เออว่ะมีลาเลยว่ะ
บอลเลอร์มีตั้งห้าคน หาไวก็ได้
ลูเซียนมาว่ะ
ปกติพี่เก่งแล้ว
เขาเมาเลยเปลี่ยนเลยก็ได้มั้งพี่ผมว่า เป็นบอลเลอร์บาร์เลยก็ได้
ไม่ทันแล้ว
ก็เป็น ก็เป็นบัตเตอร์สี่ไงตอนนี้พี่เวลเลเวลห้า
บัตเตอร์สี่เวลห้าเล่นไม่ได้
พี่ก็
เดี๋ยวต้องอัพเวลรอบหน้าอัพเวล
ใช่ก็เออก็เวลหกกับบัตเตอร์สี่บาวเลอร์สอง
งั้นเราก็ต้องขายคาคาซิโอเปียกับวิกเตอร์เลย
อืม
คาซิอาจจะเอาไว้ได้
พี่สอน
เอาไว้ เอาไว้เป็นอะไรนะ Battle Cast แต่วิกเตอร์น่าจะต้องขายออก เพราะว่าไม่ได้ใช้
ที่พี่สอนผมอะผม เอฟ ซี พี่ตรงไหนเปลี่ยนโชว์
โอ้โหจิงมาแล้วว่ะ
เฮ้ยจริงมาโอ้โหอย่างเบส
ก็คือหลอมๆแล้วอ่ะเนี้ย
เปลี่ยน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 เร็วเปลี่ยนเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
หนึ่งสอง
ลูเซียนกับเกฟ เกฟ ไม่ต้องก็ได้เกฟ
ได้ละ
เดียบ อยากตามมันปัง วิกเตอร์ขายปะไม่ได้ไม่ได้นี่ดีกว่าเดี๋ยว
อืม วิกเตอร์น่าจะต้องขายเพราะว่าไม่ได้เวท ไม่เกี่ยว คาซิเอาไว้เล่นเวลเจ็ด แล้วก็เวลแปดเป็นบอลเลอร์สี่
โอ้ยพี่ดูไอเทมป๊อปปี้ดิ พี่ต้องมี red buff อีกอันหนึ่งถึงจะฆ่ามันได้ เชนเวสขอสักอันโอ้โหไม่ได้
มีแต่ดาบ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 ถ้าตามสไตล์พี่ พี่จะต้องอัพเวล
เอาเลยสไตล์พี่ผมเสียใจหรอก
แล้วไงต่อจิงต้องต้องไปไงต่อวะเดี๋ยวก่อน จิงอันนั้น
red buff ไงหาก็ก็ถึงบอกเชนเวสอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ไม่งั้นพี่ก็ใส่ไอ้นี่ก่อนก็ได้ไม่ต้องใส่ จี เอ แต่ว่าใส่ คิว เอส อะ
เออมันได้สองอย่างถูกถูกป่ะ
ไม่ก็ ไม่ก็บัตรเตยก็ได้
แม่บัตเตอร์ไม่คุ้ม ไม่จำเป็นต้องดูดเลือดอะ
ไอ้นี่ไงคุ้มไหม
ไอ้ไม่คุ้ม ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเมื่อกี้ผลักออกให้จริงโอ้โหนาแบบเล่นเก่งว่ะอเลนเจอร์ปะเนี่ย
วินาวนี้สองดาวอะเวลหกกับสองดาวคืออะไรฮัลโหล ฮัลโหล
หมดเกิน
เกินเกิน
อันนี้พี่มีค่ะอีลาวกับวาย
โอ้
โอ้โห
ก็ถ้าเวลแปดอะเอาอีลาวกับบิ๊กแข้งลงไงเมาไพไม่ต้องใช้ แถมอีลาวไปบัฟกับเอ่อคอกเมาด้วย
อืม ใช่ดีอยู่นะ นี่เราคิดคอมใหม่ในต้นสดกันเลยวะ
มันก็บอลเลอร์บาร์ป่ะวะ แค่เปลี่ยน
ไม่ใช่หมายถึง
แค่เปลี่ยนตัวบอลเลอร์แค่นั้นเอง
เออ เอาหน่อยจริงเอาหน่อยโอ้โห
นี่เอาหน่อยนี่สามดาวนี่สามดาว
เอาหน่อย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 สับทุกตัว
น้ำตา น้ำตานี่คือใครวะคอกเมาอ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนเป็นบูบัฟแล้ววะนี่ไงโอ้โหเซ็ตของแน่นชะ
ผัก ผัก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 
เพราะว่าตอนแรกอะว่าจะใส่
ผัก
จี เอ แต่เราต้องหาเชเวสสองอัน ซึ่งพี่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ใช่มันเป็นไปได้ยากมาก
เออ อะไรเซตมาเด้อืม
สักพัก
มา ทุบ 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 มันดูดเลือดใหญ่เลยวะ ทุบ ปุ๊บ
เหี้ยแท้
โอ้โห
โอ้โหแล้วดูเลือดมันดิเห็นเวสเห็นเวสพุ่งไป
จริงว่ะ ไม่เชนเวสลูเชียนอัพเวล
เออว่ะ
เอ้ยขอร้องเถอะว่ะ
แต่ผมว่าพี่ต้องเอาเชนเวสว่ะ
มันอัพเวลว่ะ
ไม่ก็รีเคิร์ฟใส่ให้เนี่ย
เออ ต้อง recurve
คอกเมาก็ได้
คือมันอัพเวลแล้วมันขายทิ้งแล้วมันต้องหาใหม่ มันไม่คุ้มเว้ย
อืมหายากไม่งั้นพี่ก็ต้องเล่นเกมไปตลอดเลยไม่ต้องเล่นแล้วลูเซีย
อืม ก็มีอีกแบบนึงเราไปรอเชนเวสจากนี่แล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็เจาะเกาะสองอัน ต้องเก็บต้องฝืนอัพเวลแปดแหละ ไม่งั้นเล่นไม่ได้
จริงจริงเชนเวส
ปล่อยจิงดาวเดียวไป เฮ้ย ฮุกไม่ติด เฮ้ย คนนี้ก็มีจิงอ่ะ
อุ้ย เขาโดนเลเซอร์
มีคอกเมาด้วย มีเอ็ดเรียวด้วย
เหมือนก๊อปเลยเนาะ
<laughs> ก๊อปไหมเหรอ
ก๊อปกันมา
บอลเลอร์บาร์จงเจริญ ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งคือเนี่ย เอานาลงสองตัว เพราะว่านาสองตัวน่ารำคาญมากนะ
ใช่ผัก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 
เรียกว่าเช้าฟาดผัดฟัก เย็นไม่กินเพราะว่าเช้าฟาดไปแล้วก็เลยอิ่ม
เป็นผัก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 
เป็นไง
อะไร
เฮ้ยทำไมคนนี้เลเวลแปดแล้วก็มีเงินสี่สิบบาทอะอ๋อแม่งที่หนึ่งฮะเอ้ย sniper Vanguard
ผมว่าอีกไม่นานว่ะ
ยังเจ็บ อีกไม่นานก็น่าจะ top four นั่นแหละ
อีกไม่ทันแพ้อีกไม่นานตายห่า
วีตายอ
วีออตายห่ามาครับแรปเตอร์นี่แหละจะเป็นตัววัด
วัดว่า item นั่นแหละจะได้อะไรกลับคืนมา เออ
อู้มาวะ
ให้มันชื่นใจหน่อย
เชียนไปแล้วสุ่มหนึ่งทีเชื่อผมแล้วคอกเมาสามดาวเลยอ้าเป็นไงลูเชียนอีกที
เบาะ เพื่ออะไรวะ รอบหน้านะเราต้องอัพ
คอมซ้ำเยอะอะ
จริงจริงคุณเว้นพูดถูก
แล้วดูดิข้างบนคือแพ้ห้าตาติดอะ เจ็ด
<laughs>
แล้วข้างล่างคือเจ็ดอะ โอ้คือไม่ชนะใครเลย
แดงแจ๊ดเลย คือเราไม่ได้ผสม item ไง
เออคือไอเทมเราไม่เบส
ไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ
โหเราไม่ได้เชนเวสสักอัน
อย่าอย่าว่าแต่เชนเวสเลย
ไอเทมสักอันยังไม่ได้เฮ้ยจริงมาใส่เนโกเฮลไป
กูได้อะไรบ้างดีกว่า ฮะ มีด้วยเหรอ น้ำตาน้ำตา
ลูเซียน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 
เอาไม่ได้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  เวลโลแล้วสู้ไม่ได้
จะตายโหงได้มั้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
ทัน ของเมาของเมา
แพ้ปะเนี่ย
มีตัวล้วงชนะอยู่
เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห หายไปแล้วจริง นากวาดลาน เมื่อกี้ถ้าจริงสองดาวก็หล่อมอยู่นะ
เอ้ยผมว่าได้อยู่นะ
ไม่ได้เหลือนาคนเดียว
ที่ดูนาตบเด็ก
ตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้โห
บอกแล้วว่าไม่ตาย
เกินเกินนะจริงต้องยืนไหนเนี่ยออดใต้ฮาวิ เบตเตอร์แคทหนึ่งตัวว่ะ นี่ไง แต่ไม่ได้ไม่ได้บอลเลอร์อะไม่เอาไม่คุ้ม เดี๋ยวนะ ขายเออร์กอดแล้วเออร์กอดมาอีกตัวหนึ่งแปลว่าอะไร
แปลว่าเทปมาก
New Brawler Blast ครับ ไปจริง อ่าคุณหยุดผมยิงไม่ได้ ทิ้งเกล็กไซหน่อยเพื่อน แล้วเดี๋ยวนะทำไมนากวาดตรงนี้หมดเลยอะ
ฝากเข้าเพื่อน นานาอยู่บอลนาอยู่บอล
นาบอลปะเนี่ย เออ ลูเชียนสไลด์ไปยิงนู่นแล้ว ฟรีอยู่ฟรีอยู่สวย เมื่อกี้นาบอลนะ ไม่นับ
ชอบนาบอล
ทิ้งสามดาวไป
เกินเกินจริงสามดาวอ่ะ
อ่า ทีนี้มีจริงเหมือนกัน เฮ้ย เคฟเขายิงบอร์ดเราว่ะ แต่ว่าไม่ติดผล นี่ วาย อัลติไม่ติดผล มาดิ โอ้โหเละ เละเออ power strike มาแล้วเว้นเออเฮ้ย แม่งมีเนโกเฮลสองอัน คืออะไรอ่ะ
ที่โกงอ่ะ
คือเราแพ้ไม่ได้แล้วนะ เราเอาไอเทมให้ใครอีกคนหนึ่งเว้น ลูเชียนนะ นี่ไงไอเทม Battle Cat Big Cat นะ
อ่ะดิ
รูปอะไรวะ มองไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ เป็นหัวคนเหมือนแบบหัวหุ่นยนต์ จริงเอา red buff ไปก็ได้นะ แต่ว่าอยากได้นี้มากกว่า รู้สึกว่า auto attack เยอะเลย auto attack มาเลยดูดิ มีเวทตีเดียวนอกนั้น auto attack มาเลย เฮ้ย เราเกือบ top four แล้วเว้น ถ้า Mech Pilot นี่ตายก็ได้ละ
เฮ้ยคุณแช่งเข้าเหรอ
เอสเรียวผมมา เฮ้ย ทำไปเล่นไป เอสเรียว
รีเวนปะ
ซื้อมาทำไมวะอะไรเว้น อยากได้เอสเรียวอีกตัวหนึ่งอะ
เนี่ยเอเรลตัวซ้ายสุดอ่ะ
หาอะไรวะ เอสเรียวยังดาวเดียวอยู่เลย อีลาไกอีลาวีหนึ่งดาวอะไม่อีลาวีตายแล้วเวลไอ้นี่ไม่เก่งขึ้นมาคอกเมา
น่าดิ
อุ้ย ตาย โอ้จริงระเบิด นี่มัน โอ้โห เรียบร้อย
บายบายท็อปสี่วะ
ได้ที่ห้า ใกล้หาเนี่ยที่สี่
เออวะไม่เป็นไรสวยอยู่สวยอยู่
สวยอยู่ที่ได้ที่ห้าแหละ
ใช่ใช่สวยอยู่
ที่เดี๋ยวนะไม่แพ้เลยอ่ะ สไนแอสโตอะไรเนี่ย อ๋อที่ผมเคยเล่นล่าสุด
น่าดิ
อุ้ย ตาย โอ้จริงระเบิด นี่มัน โอ้โห เรียบร้อย
บายบายท็อปสี่วะ